อย่ามาทำเป็นยอมฉันขอร้องจำสู้ทำเป็นยอมฉันขอร้อง
สีน้ำ มีเรื่องหนุกๆให้ทำสนใจปะ
เรื่องอะไรวะ
ก็ฉันอะไปหลอกไอ้พวกแจสมินมาว่าเราเป็นแฟนกัน
ฮะ แฟนกัน เออแต่ก็ดี กูขี้เกียจโดนตามอยู่พอดีเลย
โอ้โห หล่อมากมั้งมึงเนี่ย
แน่นอน
แต่ว่า ไอ้พวกนั้นมองเราอยู่อะ ทำไงให้เชื่อดีอะ
ทำไงดี
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าพระพิมพ์กับสีน้ำมันจะเป็นแฟนกันสองคนนี้มันเคยจับมือกันที่ไหนฉันมองสีน้ำมาตลอดฉันรู้ดีที่สุด
บ้าจริงสีน้ำจับมือกันตอนนี้เลยเหรอเดี๋ยวมีคนมาเห็นนะ
นี่เด้หมู่กันก็ยังจับมือกันได้กอดกันมันคือสิบ่คือแฟนกันมากกว่าบ่
ก็เลยเอาไม่
รออะไรอยู่อะ
ไม่เอาอะ
เฮ้ยกอดกันด้วย
บ้าจริงๆเลยสีน้ำเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นนะ
กูจะอ้วกไอพิมพ์
หยุด สู้ตามน้ำไป
แค่กอดกันเพื่อนกันก็กอดกันได้ ขนาดเนี้ยต้องจูบกันแล้ว
จูบเลยบอก
อันนี้อันนี้ก็ไม่เอา
มาถึงขั้นนี้มึงต้องเอา
ไม่กูพอแล้ว
ไอ้น้ำ
นี่
อืมต้องจูบ
ไม่เอาไอ้พิมพ์กูจะอ้วก
ไอ้น้ำเร็ว
ๆไม่เอา
จูบกู
ไม่
ดีแล้วมึงดีแล้ว นี่หน่อย
อย่าบอกนะว่ามันไม่ใช่แค่ threesome แต่มันเป็น foursome เหรอ งั้นยายพ่อพิมพ์ก็
ไปกันใหญ่แล้ว
ว้ายไม่จริงอ่ะ
พอได้ยังมึง
อีกนิดนึง
พอได้แล้วมั้ง
เออ ขยี้หน่อยดิ
พอแล้วมึง
เฮ้ยไม่ใช่สิ พวกสัมสนไม่คิดเลยว่าสีน้ำจะเป็นคนแบบนี้
โอ้ยอย่าเสียใจไปเลย ผู้ชายมีตั้งหลายคนให้เลือก มาเสียใจอะไรกับแค่ผู้ชายคนเดียว
ใช่ บางทีอาจจะอยู่ไม่ไกลเราเลยก็ได้นะ ไปเบิ่งแมวบ้านเฮาบ่
ได้สิ บ้านเธอมีอะไรกินอ่ะ
มี มีแต่แนวแสบ แสบหลายหลาย คนสิได้บ่ต้องเฮ็ดหยังมันก็ได้ เธอเว้าภาษาอีสานเป็นบ่
เป็นอยู่
ไปเลยนะว่ามันไปได้กันตอนไหนวะ
มาอยู่แก๊งเราดิ แล้วเธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการ
ว้าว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  no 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 ก้าวต่อไปบนโลกใบใหม่ จะเป็นยังไงไม่ต้องกลัว ให้มันได้รู้กันไปจะยากสักแค่ไหน ยังไงฉันก็ต้องลอง ก้าวต่อไปบนหนทางใหม่ๆแค่เตรียมตัวเราให้พร้อมอย่ามาทำเป็นยอมฉันขอร้องจงสู้ไป ลูกจอมีไว้ให้ลิงถืออย่ามาทำยืนบื้อรีบโยนมันทิ้งไปล้มบ้างลุกบ้างอย่าหวั่นไหวหนทางอีกไกลใส่ใจแค่นั้นพอที่ผ่านมาชีวิตมันภาพฝันสุขทุกข์ก็เหมือนควันเกิดมันก็ดับไปสิ่งสำคัญคือก้าวกันต่อไปวัยรุ่นผมกันไหมเราไปด้วยกันก้าวต่อไปบนโลกใหม่ๆจะเป็นยังไงไม่ต้องกลัวให้มันได้รู้กันไปจะยากสักแค่ไหนยังไงฉันก็ต้องลองอย่ามาทำเป็นยอมฉันขอร้องจงสู้ทำเป็นยอมฉันขอร้อง จงสู้ไป
อมรินทร์ทีวี